ပြီးတော့ လပိုက် ပေါင်းပြီးတီးတန့်
สวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับ ลูกค้าได้ยินไหมเอ่ย
ပေါင်း ပြီးတီးတန့် ရှင်တဲ့ကောင်နဲ့စိတ်ပိုက်ကြီးအောင်လည်းပေါ့နော်အဲ့ဒီကောင်လိုင်းတွင်ပြင်မယ်လပိုက်
โหตัวหนึ่ง
ကိုစောက်ကြည့် မဲ့လူတွေလပိုက်တီးတန့်
ได้ยิน
တွင်ပြပေးမယ်နော်လပိုက်ချင်းပေါင်းပြီးနော်လပိုက်ချင်းပေါင်းပြီးတီးတန့်လုံးလိုင်းတွင်ပြပေးမယ်ဒီလုံးပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကောင်ကတော့ B break ပေါ့နော်
ได้ยินยัง
ဒီကောင်တော့ A break ပေါ့နော်သူက brand စုံပြေးမယ်ဒီကောင်ကတော့ဈေးနှုန်းမတူကြဘူးနော်ဈေးနှုန်းမတူကြဘူးနော်ဒီကောင်ကသူကရိုးရိုး brand တွေပဲထွက်မှာပေါ့နော်ဟိုကောင်ကတော့လပိုက်တီးတန့်ဆိုပြီးတော့သွားမယ်အဲ့ဒီမှာကွာခြားမှုရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကောင်ကထိတ်100ပေါ့နော်ဟမ်
สวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับ ช็อตเลยว่ะ
ได้อยู่นะ
มาดูรายการแรกของวันนี้กันลูกค้ารายการแรกของวันนี้ MEN JEANS เบอร์ 1ป้ายไก่ ใช่ไหม
ราคาเดี๋ยวหนูขึ้นให้ค่ะลูกค้า
เดี๋ยวพิมพ์ราคาให้ครับลูกค้า รายการนี้จะเป็นเบอร์ 1ป้ายไก่นะลูกค้า MEN JEANS นะ มาดูงานในกระสอบกันลูกค้า
ราคาขึ้นแล้วจ้ะ
มาดูงานในกระสอบกันลูกค้านะในกระสอบโอ้สีสวย
ไปเปิดได้ก่อน
ได้ยินเสียงชัดใช่ไหมคะลูกค้าได้ยินเสียงชัดไหมคะ
นี่ลูกค้าป้ายนี้เลยป้ายไก่เบอร์ 1
ไปไก่นะลูกค้าเบอร์ 1นะไปไก่จำนวน 100 ตัวครับจำนวน 100ตัว
ใช่ค่ะ ได้ยินเสียงชัดนะคะ ใช่ไหมคะลูกค้าได้ยินเสียงชัดไหมคะ
หน้ากระสอบแจ้งมา100 PCS เลย หรือว่า100ตัวนะลูกค้า
ได้ยินเสียงชัดนะคะ
นี่ตัวนี้ก็ Wrangler นะลูกค้า
เฮ้ย
นี่
Wrangler ตัวแรก
ก็ Wrangler นะ Wrangler นะตัวนี้ก็ Wrangler นะลูกค้านี่ ต่อเป็นกลา
ยิ้มยิ้ม
นี่ก็ Wrangler ต่อจ้าลูกค้าสีงาน
นี่ Wrangler
เข้มเลยเนี่ยงานใหม่เลยลูกค้า ไซส์หล่อด้วยนะ
ไซส์ดีด้วยลูกค้า
ไซส์หล่อด้วยนะนี่ก็ Wrangler นะลูกค้า
กาวก่อนนี่
ตัวแรกก็ออกไปแล้ว Wrangler 2ตัว
เอาหมด ฮิปฮอปฮิปฮอปนี่ข้างล่างอยู่เนี่ย
โอ้ลายนี้โคตรแจ๋วเลยลูกค้าสวยมากเลยนี่ขอด บอกแล้วดิ
อ่ะ
นี่ Levi's
Signature
ตัวนี้ Levi's Signature นะลูกค้าโอ้โห ได้ยี่ห้อล้วนๆ
โอ้
Levi's Signature นะ
นี่ต่อด้วย CK
นี่ต่อด้วยลูกค้า CK ตัวนี้ CK นะ ได้ยี่ห้อทุกตัว
Lucky Brand
นี่ต่อด้วย Lucky Brand สีเข้ม
ไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบนะจ๊ะเรื่อยๆเลย
นี่ นี่สีเข้ม
สินค้ายังมีอีกกี่กระสอบวะ
สีเข้มมากเลยลูกค้า Lucky Brand นี่
ออกมา
ไบเกอร์
รวมนี้เป็น3
ซอไบเกอร์นะ
ถ้าลูกค้าต้องการรับลูกนี้พิมพ์รับได้เลยใช่ไหม
ล่าซอไป
ไหนลูกค้าต้องการรับลูกนี้ลูกค้าแจ้งได้เด้อ
มีลูกรีวิวแล้วก็ลูกใหม่
ตัวนี้ SMA นะลูกค้าโอ้โห
ใครอยากรับ
ဒီကောင် SMA นะ ร้านเนี่ยยายดีเลย
อันนี้เอาไหม ใส่ไปด้วย
ให้หนูเหรอ
นี่ลูกค้า คาโก้กระเป๋าข้างลูกค้าตัวนี้คาโก้ นี่มีกระเป๋าข้างด้วย
ขาโก้กระป๋องข้านะลูกค้า โอ้โหตัวนี้งานกระดูกด้วยลูกค้าไซส์หล่อด้วย นี่สวยมากเลย ขายาวผู้ชายลงแบบเบอร์ 1ลูกค้าไม่ผิดหวังขายได้ทุกตัวไม่มีเต็มเน็ต งานสวยมากงานสะอาดมากลูกค้า
นี่
ดูกันไปเรื่อยๆเลยค่ะลูกค้าใครอยากได้งานเบอร์ 1ป้ายไก่นะ
สวยมากสวยมาก
ได้เลยค่ะ
นี่ก็งานใหม่เลยลูกค้านี่ สีด้านนะใหม่มากเลย
ในงานสะอาดสีเข้มๆเลย
สีดำก็ดำแบบเข้มๆ
นี่รีไวอะไรนะ
Signature
รีไว Signature นะ ลูกค้าโอ้โหตัวนี้งานใหม่มากเลย ใหม่สะอาดเลยเนี่ย รีไว Signature ลูกค้าดูแคปป้ายได้เลยแคปหน้าจอที่ อันนี้คือเบน
ไซส์ สวยด้วยนะ
American Eagle
นี่ มาอีกแล้ว American Eagle
มีว่างแค่2กระสอบนะคะมีว่างแค่2กระสอบ
ลูกค้า
นะ
American Eagle นะ
American Eagle ค่ะ
นี่ต่อด้วย Banana Republic
Banana Republic คืองานไซส์สวยมากสีดำคือดำเข้มผ้าใหม่มากเลยค่ะตัวนี้
นี่ คือสีด้านก็ดันขึ้นใหม่มากเลย สวยมากเลย SO
ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ29 30 ถึง 36นะ
สายปกติทั่วๆไปนะลูกค้า
เปิดเจออยู่ที่ประมาณ3
นี่สีเข้มมากเลยลูกค้าสีเข้มมากเลยถือว่าสวยมากเลย สวยมากงานเบอร์ 1ลูกค้าไม่ผิดหวังนะ นี่เอว32ลูกค้าความยาว32นะ
งานไซส์สวยมากค่ะ
งานไซส์สวยนะ นี่สวยมากเลย
ไปดีด้วย
ใช่เดียวผมมาไหม
นี่ตัวนี้ รีวาย 559เด้อลูกค้าตัวนี้
ตัวนี้เอว30ไซส์สวยมากเลย
เด้งเลอร์เนี่ยตัวนี้
เอว30
พอได้งานไซส์สวยหมดเลย
ใช่
ไซส์แบบกำลังดีเลย30 32นะคะลูกค้าไซส์กำลังดีเลย
เบอร์ 1แล้วก็ขายได้ทุกตัวลูกค้า
ขายได้ทุกตัวทำราคาได้ทุกตัวแน่นอน เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยนะคะลูกค้าเปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยหน้ากระสอบแจ้งมา100
นี่ไซส์หล่อด้วยนะใส่ตาลีดีไป
PCS นะคะ
นี่ต่อด้วย Wrangler
ตัวนะ
คาร์บอยป้ายหนัง
โอ้ตัวนี้สีเข้มมากเลย
กระดุมทองเหลืองด้วยลูกค้าเนี่ยแบ็คทองเหลืองด้วย
สีเข้มมากเลย ดูกระเป๋าด้านไหนลูกค้า
ไม่กิฟ
ไม่เก็บเลย สีเข้มมากเลยลูกค้านี่ สีเย็นเย็นใหม่เลยนะ
ต่อด้วย Lucky Brand นี่
ตัวนี้เอว32ลูกค้างานกระดุมด้วย โอ้โห
501เปล่า
ฮะ
DY 501ไหม
งานกระดุมด้วย
ป้ายหลุดด้านหลัง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ สวยมากเลยตัวนี้งานใหม่มากเลย
มีป้าเนื้อทรายสวยมากเลย
ลูสเตอร์
เลิศ
นี่
ป้าเนื้อทรายสวยมากเลย
ตัวนี้ผ้าเนื้อทรายในลูกค้าแต่งเนื้อทรายแล้วนี่ ผ้าสวยมากตัวนี้
เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะลูกค้าได้อยู่ในกระสอบทุกตัวนะขอหัวใจรัวๆนะ
แต่ต้องการรับกระสอบใหม่นะคะ ลูกค้ามีว่างอีกหนึ่งกระสอบนะคะ มีว่างหนึ่งกระสอบนะ
ขายาวชายลมแบเบอร์ 1นะลูกค้า
ใช่ต้องการรับรีวิวลูกนี้พิมพ์รับมาได้เลยค่ะ
ได้เลยจับไป หรือว่าลูกค้าต้องการกระสอบใหม่ก็ได้นะ
ใช่กระสอบใหม่
นี่โอเนวี่ลูกค้า
ว่างนะคะ
นี่โอนิวี่
ได้แบนเกิดทุกลูกอะลูกค้านี่โอเนวี่นะ
ตัวค่ะ แบรนด์ทุกตัวในกระสอบ
ใช่
ตัวนี้เบลหลังด้วยลูกค้านี่
งานสวยงานสะอาดนะขายได้ทุกตัวลูกค้า
สวยงามสะอาดจริงขายได้ทุกตัวทำราคาได้ทุกตัวแน่นอน
ขายได้ทุกตัว เอว33ลูกค้าไซส์หล่อๆเลยนะ นี่เอว33ลูกค้าความยาว 32
ไซส์ดีนะเนี่ย
โล
ไซส์ดีมากเลย
นี่บัฟฟาโล บัฟฟาโลลูกค้า
ไซส์สวยจริงไซส์คือ 3 2
นี่ สวยมากเลยตัวนี้บัฟฟาโลนะ ตัวนี้ biker biker ไซส์หล่อมากเลย
นี่ไบเกอร์ก็มา
ลูกค้าสียีน biker เนี่ย สวยมากเลย
ตัวนี้รีวายนะลูกค้ารีวาย
โอ้โหตัวนี้ก็รีไว510ลูกค้า
นี่510ลูกค้า
510นะตัวนี้ก็รีไวนะลูกค้า
ต่อด้วย CK Calvin Klein
แบรนด์จุกๆแบรนด์ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบเลยแล้วคือขายทำราคาได้ทุกตัว
นี่ตัวนี้ก็รีไวนะลูกค้า
นี่รีวายดีนิเซน
ตัวนี้ก็รีไวนะ
ดีนิเซนรีวาย
ต่อด้วยหลี่ลูกค้า นี่
งานสวย
ต่อด้วยหลี่
โน่น H&M
นี่แล้วก็ต่อด้วย H&M นี่
H&M ค่ะ
ไซส์ดีมากลูกค้า H&M เนี่ย นี่เด้อป้ายด้านในเด้อ
นี่ ซื้อในหนึ่งกระสอบมาลูกค้าไปคัดแยกหัวได้สบายเลย ขาดแยกแบรนด์ขาด
อันนี้เอล33ลูกค้า ไซส์หล่อ
นี่
ไซส์ละหล่องานกระดุม
ตัวนี้ H&M งานกระดุม
H&M งานกระดุมค่ะ
โอ้สวยมากลูกค้าตัวนี้
สวยมากสวยมาก
ไซส์สวยด้วยอ่ะพี่ดำ
นี่นะลูกค้า H&M เด้อตัวนี้เนี่ย
ขายได้ราคาแน่นอนตัวนี้ รีบไหม
นี่ H&M
ลูกค้าท่านไหนอยากได้กระสอบรีวิวลูกนี้นะคะพิมพ์รับมาได้เลยนะ
กระดุม สวยมากลูกค้าตัวนี้
ด้วยริมแดงป่ะน่ะ
สวยมากเลย
ไม่
ผ้าเป็นแบบผ้าดิบนะ
สวยจริงๆตัวนี้
สวยจริง
อันนี้เอล34อ่ะ
สวยมาก
นี่ไซส์ดีด้วยลูกค้านี่
เฮ้ย กระบอกเล็กผ้ายืด กระบอกเล็กผ้ายืดจ้า
นี่ต่อด้วยโฮริเตอร์
สวยมาก
โอ้ย
โอเลสเตอร์นะลูกค้า
ขาดเดิมๆ
อะไรโห
โอเลสเตอร์นะสไตล์นี่โคตรแจ๋วเลย
ขาดเดิมๆ
คือสวยจริงนะป้ายไก่ไม่ได้เข้ามานานหลายคนแล้วนะคะ
นี่ มาต่อด้วยซาร่า
โอ้โห
สีดำแบบเข้มๆเลย
สวยสวยสวย
อย่างสวยอย่างเข้มเลยอ่ะซาร่าแมน
สวยมาก
อ่ะมีหมวกก็ใส่หมวกไป
มาแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลย
ไม่ตั้งหมวกไม่ตั้ง
ต่อด้วย Abercrombie
โอ้
ผ้ายืดกระบอกเล็กนะลูกค้าเนี่ย
นี่ Wrangler ลูกค้า
Wrangler นี่
นี่ Wrangler ต่อด้วย Wrangler
แล้วก็มาต่อด้วย Dockers นี่ตัวนี้ Dockers นะลูกค้า Dockers
แรงเลอร์ด็อกเกอร์ถือว่าแบรนด์ดังๆเพียบเลย
นี่แล้วก็มาต่อด้วย H&M อีกหนึ่งตัว
จ้ะ
โอ้โห
นี่
แล้วเนาะ
H&M ผ้ายืดกระบอกเล็กลูกค้า
ซาร่าค่ะ
คิดตั้นนา
คิดตั้งนานซาร่า
นี่
นี่ซาร่าเมน
ซาร่า
นะคะ
ผ้ายืดกระบอกเล็กด้วยลูกค้า
ซาร่านะ
ว้าสวยมาก
ยี่ห้อล้วนๆ
แล้วต่อด้วย Hollister
โอ้ลิเตอร์เอ้ยแบรนด์ทุกตัวเลยนะ
นี่กระบอกเล็กเด้อตัวนี้
โอ้โหตัวนี้งานใหม่มากเลยไซส์หล่อด้วย ไซส์32ลูกค้า
สวยก็สวยไซส์แบบหล่อเลย
ไซส์ดีอะ
ลายสวยมากนาน โอ้เขา paint แบบสวยมากเลย
อะไรแล้วเนี่ยออเบิร์นวะ
ใช่
paint เป็นลาย
อันเดอร์
เอาเบิ้ลไหม
สวยสวย
Over หรือ under เลย
ผ้าสวยอ่ะ
อะไรนะ
สะอาดมากเลย
ตัวโออเบิร์น ตัวยูอันเดอร์
อะไรวะ
ตัวยูอันเดอร์ใช่ไหม แรงเลอร์
ตัวนี้ก็ Wrangler นะลูกค้า
ผ้าสวยจัง
นี่ตัวนี้ก็ Wrangler นะ
สวยมากสวยมาก
ไซส์หล่อมากเลย
ติดตรงนี้ก็ไม่มีทางเดินต้องอยู่เดินกลับใช่ต้องอยู่ ซอยไป
สวยมากเลยอ่ะ ลูกค้า
นี่สีเย็นเข้มเลยลูกค้า สีเย็นสีเข้มเลย ส่ง
ใช่งานสวยไม่มีตำหนิเลยลูกค้า ไซส์ดีด้วย ได้กระบอกเล็กขาเดฟเยอะมากนะลูกค้านี่ตัวนี้ก็ทรงผ้ายืดกระบอกเล็ก ออกเดฟเดฟ
ตัวนี้ก็ Wrangler นะลูกค้า L 35
อันนี้ ลายปลอยเลย
ตัวนี้ L 32ลูกค้า
มี
มีไม่เยอะค่ะ มีไม่เยอะเหลือไม่กี่กระสอบแล้วกว่าจะเข้าป้ายไก่นี่รู้สึกเข้าล่าสุด
นี่
นานมากใช่
หลายเดือนแล้ว
ลัคกี้
ป้ายไก่นานมากกว่าจะมา
นี่ลัคกี้เบน
ลัคกี้แบน
แฟนของผู้หญิงลูกค้ายังถามหาเลยว่าเมื่อไหร่จะเข้า
รายการนั้นใช่ไหมไม่มีแล้วตัดออกไปแล้ว
ใช่ หมดแล้วเอา
ไม่ตัด list ออกไปเลยมันราคามันสูง
โอ้โหดูกระเป๋าด้านหลังลูกค้า
สวยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเลย
ผ้าสะอาด
นี่ skinny เลยเนี่ย skinny fit เลย
แล้วคือได้ไซส์สวยด้วยไซส์โดยรวมคือไม่เกิน3
จริง
4 3
นี่ SMA ลูกค้า
ประมาณ 3 2
โอ้ย
L 33นี่
ตบมือสิคะ
SMA นะ
โอ้
มากเลย
สวยมากตัวนี้
ค่ะใครอยากได้รีวิวลูกนี้นะคะรีบพิมพ์รับมานะจ๊ะหรืออยากได้ลูกใหม่
สวยมากเลย
ต่อด้วย
แคปหน้าจอแจ้งได้เลยจ้ะ
ลัคกี้แบน
ลัคกี้แบนค่ะ
นี่ Wrangler
นี่แล้วเลย
Wrangler นะลูกค้าสวยมากเลย ไซส์ก็ไซส์หล่อด้วยไซส์34
นี่ ตัวนี้ทรงกระบอกเล็กสวยมากลูกค้านี่กระบอกตรงเลยสวยมากตัวนี้นี่
อันนี้ก็ไซส์ 32
ทรงสวยเลยลูกค้า
ใช่ไซส์คือ 32
ไซส์ 32นะลูกค้า
อันนี้เปิดต่อจากนี้เลยหรือว่าเปิดไลฟ์ใหม่
อันนี้จะเป็นรีวาย
อ๋อโอเค เดี๋ยวต่อไปเราเปิดรีวายใช่ไหม
ใช่เป็นรีวายมือสองนี่ด้านหลังกระเป๋าสวยมากค่ะ
ใช่รีวายนี่ตัวนี้สวยมาก
สวยอ่ะโอ้
กระเป๋าสวยมากเลยพี่ดำเอาต่ำลง
เอาข้างหน้ากองหน้าลง
สวยมาก
ตัวนี้ L 34ลูกค้า
ไปแชปนะพี่หมองแชปป้ายสวยมากค่ะ
แชมป์ นี่แชมป์
พี่ดาให้ลูกค้าดูหน่อย แชปป้ายสวยมากเลยตัวเนี้ย แชปป้ายอย่างสวยเลยอ่ะ
เชฟ
อะไร <laughs> ตัวอะไรอะ
โปโลมะ
ไม่ใช่อาบิน ตัวอะไรนะตัวหมา แต่คืองานคือสภาพดีมาก
ผ้าสวยมากอ่ะลูกค้าผ้าสวยมาก
ผ้าสวยสภาพดีมาก
ใช่เบอร์ 1ลูกค้าไม่ผิดหวังนะ เบอร์ 1นะ
ไซส์นี่แบบดีมากเลยอ่ะดูดิขากระบอกเล็กเนาะ
หาได้ทุกตัว
โอเนวี่
กระบอกเล็กอ่ะโอเนวี่ค่ะ
ตัวนี้ก็ไซส์หล่อเลยลูกค้า
ลูกค้าขา
กระสอบ
โอเนวี่
เดี๋ยวแอดมินพิมพ์ให้นะลูกค้า
ราคาเดี๋ยวพิมพ์ให้นะคะอุ้ยสวยอีกแล้วพี่ออยรีก่อนเด้
นี่ตามไป
นี่
รอไม่ไหวละ
ปิดหมดแล้ว
สวยมาก
เฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณ85 บาทถือว่าถูก
นี่ตัวนี้กระเป๋าด้านหลังสวยมากลูกค้านี่ กระเป๋าเย็บด้านหลังสวยมาก
ราคาพิมพ์ให้แล้วค่ะขึ้นไหมเอ่ย85 จ้ะ
อันนี้หน้ากระสอบแจ้งมา100 PCS นะ เหลือ100ตัวลูกค้า
เอาตัวนี้เอาไว้
นี่
ให้ไวนะคะลูกค้ามีไหมกี่
ไป
ในตัว
กระสอบ
ตัว
สุดท้ายนะ
แล้ว
สุดท้าย
สองกระสอบแล้วนะไว้สองกระสอบแล้วนะ
ใช่ มีไม่เยอะแล้วนะจ๊ะรีบแคปหน้าจอ
สองกระสอบสุดท้ายลูกค้าค่ะ
ไปไก่นะลูกค้า
พี่ บอกให้พี่ดำเอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยมันไกล
ไปไก่นะ
ป้ายไก่ค่ะป้ายไก่
ไปไก่ตรงหัวอยู่เมื่อกี้
ไก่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 
ลูกค้าค่ะลูกค้าอยากเห็นป้ายค่ะป้ายชื่ออะไรทุกคนมายืนเรียงกันด้านหลังค่ะ
นะคะ
พี่บอกมาค่ะเชิญค่ะพี่ดำมาค่ะ ยืนตรงๆเรียงกันเลยค่ะหน้ากระดานค่ะ
ไปไก่
วินยืนค่ะ ป้ายอะไรคะลูกค้าหนึ่งสองสามไก่ไก่ไก่
ไก่ไก่ ไก่
ไก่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 
ถ่ายคลิปไม่ทันนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า
ไปแล้วค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวเจอกันรีวายรีวาย
เดี๋ยวต่อด้วยไลฟ์รีวายเบอร์2ป้ายสิงโตใหญ่จ้ะ
ใช่เดี๋ยวเจอกันนะลูกค้าไลฟ์ต่อไป
ได้ค่ะ
รีวายสิงโตเล็กเบอร์ 2